สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาแชร์นะคะ ไอเดียการตกแต่งเค้กนะคะ แบบง่ายๆเป็นการสร้างมูลค่าด้วยนะคะ ในคลิปนะคะจะเป็นพิมพ์นะคะหนึ่งทับสี่นะคะปอนด์นั่นเองนะคะ เป็นพิมพ์กลมนะคะ ครูก็ผ่าครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็บีบครีมด้านข้างนะคะ แล้วก็ใส่ filling ตรงกลางนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินก็มีรสชาตินะคะ ตัดกันนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้กระดาษที่เป็นห่อเบอร์เกอร์ค่ะหนึ่งแผ่นจะตัดได้สี่ชิ้นนะคะ ก็จะขนาดที่วางอยู่ในวิดีโอเลยนะคะ หลังจากนั้นกล่องก็จะเป็นเหมือนกล่องข้าวทั่วไปเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเลือกซื้อได้ขนาดมันมีหลายขนาดเนอะ เราก็เลือกที่พอดีนะคะ หลังจากนั้นครูจะใช้หัวบีบนะคะ สี่หนึ่งแปด เอส นั่นเองนะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือว่าในแพลตฟอร์มที่ขายนะคะ สินค้านะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเวลาบีบหัวที่เป็นลักษณะอย่างนี้ต้องให้ที่เป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ หงายอยู่ด้านบนนะคะ และมือเรามือของเราอะค่ะ ก็จะค่อยๆแนบนะคะ แนบขนานกับพื้นแล้วก็บีบไปเรื่อยๆนั่นเอง ครีมเขาก็จะตั้งตรงนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะนำผงโกโก้นะคะ มาโรยนะคะ เพื่อเพิ่มแบบว่าความสวยงาม เพิ่มความน่าทานนั่นเองนะคะ แล้วก็จะวางผลไม้ลงไปได้เลยนั่นเองนะคะ สำหรับสูตรของครูที่ครูใช้สอนนะคะ สูตรที่หนึ่งปอนด์ค่ะ จะแบ่งใส่พิมพ์หนึ่งส่วนสี่ค่ะ ได้ประมาณสักสามชิ้นหรือสี่ชิ้นแล้วแต่ว่านักเรียนของครูจะนำไปตกแต่งแบบความสูงชอบแบบไหนคะ เราสามารถไปดีไซน์ได้หมดเลยนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมเอ่ย เห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถขายได้เกือบร้อยด้วยซ้ำนะคะ ทั้งๆที่ต้นทุนชิฟฟ่อนนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นก็หาสติกเกอร์สวยๆค่ะมาติด อ่า สติกเกอร์นะคะ ครูก็ซื้อมาจาก Shopee นะคะ สวยงามน่าทานนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองเอาไอเดียนี้นะคะ ไปตกแต่งดูนั่นเองนะคะ จริงๆเขาก็ฮิตกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าครูก็เพิ่งมีโอกาสอะค่ะ <coughs> ได้มาลงคลิปนั่นเอง เพราะว่าช่วงนี้ครูจะติดสอนตลอดเลย เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ในเรื่องของครูนะคะ ติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ ด่วนๆโทรมานั่นเองนะคะ ครูก็จะให้คำปรึกษาไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะ ครูก็ยินดีนำความรู้จากการเรียนวิชาอาหาร แล้วก็ประสบการณ์จากการทำโรงงานเบเกอรี่นะคะ มาแชร์ไอเดียว่าเขามีเทคนิคการทำยังไง ให้รวดเร็วสินค้ามีมาตรฐาน ประหยัดเวลา แล้วก็มีเวลาเหลือกับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงปัญหาที่เราเจอนะคะ บางครั้งเราดูจากใน YouTube แล้วเขาไม่ได้บอกวิธีแก้ไขอะค่ะ ครูก็ยินดีนะคะ อ่า เป็นที่ปรึกษานะคะ นักเรียนนะคะ แก้ไขปัญหาตามจุดต่างๆ ที่นักเรียน พบเจอนะคะ แล้วก็ <coughs> ออกแบบการทำงานของเราค่ะ ให้ดูรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในคลิปนะคะก็จะเป็นตัวเค้กช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ก็จะพิมพ์เป็นพิมพ์หนึ่งทับสี่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ตกแต่งให้ดูสวยงามนั่นเองนะคะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังให้กำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็คลิปก็จะออกช้านิดนึงเพราะว่าติดสอนตลอดวันธรรมดาก็ยังทำงานประจำอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับพบกับคลิปหน้ากันใหม่นะคะ ว่าครูจะเอาไอเดียดีๆในการตกแต่งและการเพิ่มมูลค่าเค้กอะค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำตรงนี้ไปต่อยอดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยเวลาในการขายเค้กอะค่ะ ก็จะต้องหามุมสวยๆนะคะ ในการตกแต่งนะคะ ให้ดูสวยงามถ่ายภาพก็ฝึกนะคะ ปรับนะคะ ปรับแสงของเรานั่นเองนะคะ